วันนี้นะครับถ้าคุณเก็บเงินเดือนละ สองพัน บาท เก็บในที่ที่แตกต่างกันผลลัพธ์ที่ได้จะไม่เหมือนกันเลยครับ อย่างอันแรกนะครับคุณเก็บในกระปุกออมสินหยอดกระปุกเดือนละ สองพัน หนึ่ง ปีคุณจะมี สองหมื่นสี่พัน สิบ ปีคุณจะมีทั้งหมด สองแสนสี่หมื่น บาท อย่างที่สองนะครับเก็บไว้กับธนาคารได้ดอกเบี้ยนะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หนึ่ง ปีคุณจะมีเงิน สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สิบ ปีคุณจะมีเงิน สองแสนสี่หมื่นหกพันสี่สิบหก บาท และถ้าคุณไปซื้อสลากหรือพันธบัตรที่ให้ผลตอบแทน สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หนึ่ง ปีคุณจะมีเงิน สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท และถ้าคุณเก็บใส่อย่างนี้เป็น สิบ ปี คุณจะมีเงิน สองแสนแปดหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบสาม บาท สี่ ถ้าคุณไปซื้อกองทุนและทำให้ผลตอบแทนเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หนึ่ง ปีคุณจะมีเงิน สองหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท สิบ ปีคุณจะมีเงิน สี่แสนสองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสามสิบแปด บาท และที่สุดท้ายถ้าเกิดคุณเอาไปซื้อหุ้นและทำให้ผลตอบแทนเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีได้ หนึ่ง ปีคุณจะมีเงิน สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท สิบ ปีคุณจะมีเงิน ห้าแสนหกหมื่นแปดพันสี่ร้อยสิบ บาท แต่ว่าข้อที่ สี่ กับ ห้า เนี่ยเรื่องกองทุนกับหุ้นเนี่ยมันมีความเสี่ยงนะครับ ในความเป็นจริงมันอาจจะได้น้อยหรือมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราศึกษามันมากพอ หาความรู้มันมากพอหรือเปล่านะครับผม ก็ถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง The Richclub ไว้นะครับผม